Hollywood Game Night Thailand
และนี่คือรอบแจ็คพอตของ Hollywood Game Night Thailand นะครับ ดูซิว่าคุณไอวี่จะคว้า หนึ่งแสน บาทกลับไปได้หรือไม่ เขาได้ของที่ดีที่สุดที่มีอยู่ตรงนี้แล้วนะคุณเฟิร์นแล้วก็คุณสมจิตนะสองคนนี้จะช่วยเขาในการคว้า หนึ่งแสน บาทกติกาง่ายๆครับซุปตาเต็มสิบของเรา
ครับ
มันจะมีชื่อขึ้นมาที่ข้างหลัง คุณจะไม่เห็นชื่อ สองคนนี้เขาจะเห็นชื่อสองคนนี้จะใบ้โดยที่ไม่ฟาวนั่นหมายความว่าจะไปบอกว่า bird เท่ากับนกไม่ได้อันนี้ทับศัพท์ไม่ได้นะครับผมคุณต้องใบ้ว่าผลงานของเขาคืออะไรร้องเพลงของเขาก็ได้ละครเรื่องนั้นเขาเป็นแฟนใครเป็นกิ๊กใครอะไรยังไงว่าไปให้หมดเรื่องเราคุณตอบ ตอบมาถ้าเกิดว่ามันมีแค่ชื่อเล่นชื่อจริงแค่นั้นก็ได้แต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นนามสกุลมาด้วยคุณก็ต้องพูดมาด้วยนะครับหนึ่งชื่อได้ สองพัน บาท แต่ว่าในเก้าสิบวิถ้ามันได้สิบชื่อขึ้นมามันกลายเป็น หนึ่งแสน บาททันที คนที่เหลือที่ตรงโซฟานี้ก็ห้ามช่วยเลยนะเพราะฉะนั้นในการแข่งขันระหว่างสามคนเท่านั้น อ่ะมีอะไรจะเตรียมกันอีกไหม
ถ้าบอกว่าข้ามก็บอกว่าข้าม
คนนี้เขาจะส่งซิกมาคุณต้องพูดว่าข้ามถ้าคุณไม่พูดว่าข้ามชื่อก็คาอยู่มันจะไม่ข้ามคุณต้องบอกข้ามค่ะก็จะมีชื่อใหม่มาพร้อมไหม
มันจะไม่ข้าม พร้อมค่ะ
แล้วคุณพร้อมไหม
พร้อมครับ
อ้าวคุณสองคนเตรียมตัวให้ดีนี่คือซุปตาเต็มสิบไป ทำให้ได้สิบชื่อครับนาฬิกาเขาดาวอยู่ตรงมุมจอนี้นะฮะบริหารเวลากันเองเลยอย่าฟาวผมว่าชื่อหนึ่งเก้าวินาทีน่าจะได้ง่ายๆ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเต็มตัว เริ่ม
แฟนหน่อยบุษกร
พี่เคนธีรเดช
ไป
เอ่อที่ต่อยล่าสุดที่ต่อยแล้วหน้ายับเลยแม่น้องพาลัง
ไอไอไอ โดนอัปกั
โคตะ
ไม่ใช่เอ่อพระเอกสักสักเต็มตัวเลยสักเต็มตัวเลย
ไอ้บ้าพลังหน่อย
บ้าพลังข้ามได้
ข้าม
ข้ามไปก่อนครับ
ไม่ พักก่อนฉันอยากให้เธอพักก่อน
มิลลิมิลลิมิลลิ
มิลลิได้ไป
เอ่อพระเอกอยู่ช่องวันที่เป็นขุนแผน ที่เป็นเจ้าชู้เจ้าชู้ชอบเล่นบทเจ้าชู้เจ้าชู้
พี่พี่
แดดแรงแรงแดดแรงเอามือมามือ
เอามืออะไร
นี่อะไร
พี่ป้องณวัฒน์
ป้องณวัฒน์ถูกต้อง
เพิ่งแต่งงานไป
ฮะ
แล้วก็
ข้าข้าม
ข้ามไป
ผู้จัดแฟนพี่มาวินฟินเฟอร์
เออ
คุณอะไรคุณอะไรที่เป็นเจ้าของช่องสามลูกเจ้าของช่องสามคุณอะไร
นันทิดา
ชื่อเดียวกับนายก
พี่ตู่
เออ
ข้ามไหม
ตู่อะไรตู่อะไรตู่ตู่ถูกแล้วตู่แล้ว
ข้ามไม่ได้ข้าม
ข้ามไป
ข้าม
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 เฮ้ยเดี๋ยวดิ
เออเป็นพระเอก
เออ
จอยาวๆจอยาวๆพระเอกเก่าเลยนะแข่งรถมีลูกสามคน
พี่
พี่
พี่พีทองเจือ
พี่ทองเจือถูกต้อง
นางเอก
นางเอก
นางเอกอยู่ช่อง ข้ามไม่ได้
ข้ามค่ะ
เป็นนักร้องที่มาก่อนเขาเคยมีอาชีพสอนหนังสือมาก่อน อาชีพสอนหนังสือ
ใช่นาไม่
ครูเต้ย
เออ
ครูเต้ยอภิวัฒน์
เออ
นักร้องตัวขาวสูงสูง
ขาวจะบอกเลย
เออ
ผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิงตัวขาวสูงสูงนักร้อง
เกส
เออเกส
ได้ได้
เกรซถูกแล้วเกรซการเกล้า
เกสการไปแล้วไง
เออเกรซการ
เก้าสิบเก้าสิบวิน้อยจัง
ไม่มีใครคุยกับเราโอเค รอดูว่าจะมีอะไรไหมเชิญครับเชิญถือว่าทำได้ดีนะฮะตะกี้มีคุณแท็กพลันยู
ข้ามไป
อ่าแท็กพลันยูนะอายกมลเนตรข้ามไปตู่ปิยวดีมาลีนนท์นะฮะอันที่ข้ามอีกอันหนึ่งคือคิมจองอึน นะผู้นำเกาหลีเหนือมีปันปันที่ข้ามไปปันปันสุทัตตานะครับผมเกรซ
เกรซการเก้า
เกรซการเก้าแล้วก็หมดเวลาไปก่อนนะครับผมนะฮะก็ได้ไปทั้งหมดนะครับห้าคนนะครับรับกลับบ้านไป หนึ่งหมื่น บาท ยินดีขอบคุณมากนะครับและขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคนที่มาปาร์ตี้กับผมในวันนี้ขอบคุณมาก คุณผู้ชมทางบ้านก็สามารถนะครับที่มาคว้าเงินแสนกับเราได้สมัครมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเรามีนัดกันนะครับมาปาร์ตี้กันครับทุกวันอาทิตย์ทางช่อง MONO ยี่สิบเก้า นะครับ Hollywood Game Night Thailand วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ขอขอบคุณยูโรเค้ก
อุ้ยกดแล้วใครกับใคร
ไอ้ ไอ้ มันมันมีใครในโลกนี้ที่เป็นไอ้บอลมั้งวะ
จะรู้ได้ไงจะรู้เรื่องอะไรไอ้เจี๊ยบเหมือนพ่อไม่มีผิด
ถามว่าเสียงไหนคือเสียงของไซเรนของรถดับเพลิงในประเทศญี่ปุ่นข้อหนึ่งเสียงนี้ วอกังกังกัง
เราไม่รู้จะเปิดมีซาวไม่มีอะไรมาไม่มีซาวจริงๆมา
เดี๋ยว ไม่เล่นแล้ว
เดี๋ยวนี้
ไม่เล่นแล้ว
ไม่มีงบไม่มีงบ
ไม่เล่นแล้ว